ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Nine Entertain Night Live วันนี้นี่
ครับ
ดูสิคะชุดดิฉัน อ่ามีความอลังการ
<laughs> มีความอลังการสูงกว่าปกตินะครับ
<laughs> นิดนึง
เรานับถอยหลังคุณผู้ชมครับ เรียกว่าเป็นการซ้อม Rehearsal Run Through ก่อน ที่จะเริ่มงานประกาศผลรางวัล
อืม
Nine Entertain Award สองพันสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้าวันที่
ใช่
แปด มิถุนายนนี้แล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้หลายคนอาจจะเห็นเริ่มต้นรายการของเรามีภาพบรรยากาศบางส่วนของวันนี้มาให้ดูกันด้วย
คนเยอะมาก
นะครับ
คนที่มารับบัตร
อืม
Nine Entertain Award ของเรานะคะ เรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราแจกแค่ หนึ่งพัน ใบนะคะ จริง ๆ ก็จะแจกได้แค่ ห้าร้อย คนเท่านั้นแต่คนที่มารอเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับ
มากกว่า ห้าร้อย
เยอะมาก
อันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้บัตรไป แล้วก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่ไม่ได้บัตรด้วย
ใช่ครับ
แต่ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมสามารถรับชมการถ่ายทอดผ่านทางช่องเก้า
อือฮึ
เอ็ม คอท เอช ดี ของเราได้นะ
ใช่ครับ
พูดถึงบรรยากาศการรับบัตรกันบ้างดีกว่าช่วงเย็นเนี่ยฝนก็มีโอกาสได้ไปเออมอบบัตรให้กับแฟนรายการของเราด้วย
อืม นั่งที่โต๊ะแจกบัตร
ใช่
ส่งมอบให้เองกับมือเลยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
นะคะ บรรยากาศนี่ตื่นเต้นมากนะเพราะว่าเราจะแบบ
อ่าฮะ
เอ๊ะเขาดาวว่าบัตรเนี่ยจะถึงคนไหนจะถึงคนไหนจริง ๆแล้วเราก็อยากจะให้ได้ครบทุกคนนะคะ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันดีกว่าไหมว่าบรรยากาศช่วงเย็นเนี่ยคึกคักขนาดไหนค่ะ
ครับ
ไม่ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวแค่ไหนจะบอกเลยว่างานนี้ไม่มีถอยเด็ดขาดค่ะ บรรดาแฟนคลับศิลปินดาราและรายการ Nine Entertain เกือบพันคน ที่มาปักหลักรอที่อสมท เพื่อต่อคิวรับบัตรเข้างาน Nine Entertain Awards สองพันสิบเจ็ด อย่างคึกคัก โดยเฉพาะคนแรกที่มานั่งตากฝนรอตั้งแต่ ห้าทุ่มเมื่อวานนี้ เพื่อรอรับบัตรในเวลา หกโมงเย็นวันนี้ค่ะ เพราะกลัวไม่ได้รับบัตรไปเชียร์ศิลปินที่รักนั่นเองค่ะ
คือเรานัดกับพี่ในกลุ่มเอาไว้ว่าเออเดี๋ยวทยอยกันออกมาละกันแต่กลับกลายว่าพอเรามาถึงเรากลายเป็นแบบคนแรกเขาบอกว่าคนจะมาเยอะปีนี้มีแบบให้ความสนใจเยอะเราต้องแย่งชิงบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยว่าเออเราเราเราต้องได้อะ
กับการที่พี่เป๊กได้เข้าชิงขวัญใจมหาชนปีนี้เราในฐานะแฟนคลับรู้สึกยังไงบ้าง
คือรู้สึกดีใจมากๆรู้สึกดีใจมากๆเรารู้สึกว่ามันแบบ มันเกินที่เราคาดหวังไว้เหมือนกันคือเราเราพร้อมที่จะ support เขาอะตอนเนี้ย
และตลอดทั้งวันนะคะก็มีแฟนคลับทยอยเดินทางมาสมทบไม่ขาดสาย ซึ่งหลายคนเลือกใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างทำเอาพี่วินยิ้มร่าที่ได้วิ่งรับส่งผู้โดยสารมากกว่าวันอื่นๆตั้งหลายเท่าค่ะ
ห้ารอบแล้วครับ
วินจากที่ไหนคะพี่
เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าครับ
คนมาต่อคิวเยอะไหมคะตรงนั้น
มาเรื่อยๆครับ
ประมาณสิบรอบได้ครับผม
วันอื่นๆนี่ได้กี่รอบ
ก็แล้วแต่บางวันก็สองรอบก็มี แล้วแต่
วันนี้เยอะเป็นพิเศษ
ครับผม
ที่สำคัญงานนี้ยังมีแฟนพันธุ์แท้ที่มาร่วมงาน Nine Entertain Award มาถึง เจ็ด ครั้ง และบอกว่ามาบ่อยเพราะประทับใจในการจัดงาน ทั้งการประกาศรางวัลและโชว์ต่างๆด้วย ที่สำคัญก็คือขอชื่นชมสปิริตคนเบื้องหน้า และเบื้องหลังทุกคนด้วยค่ะ
เพราะว่าเราจะได้เห็นว่า ดาราศิลปินเนี่ยเขามีผลงานอะไรบ้างแล้วเหมือนการสนับสนุนเขาอย่างเงี้ยค่ะโชว์เพลงเปิดอะค่ะที่ประทับใจมากมันเป็นการเปิดที่อลังการแล้วทุกคนจะต้องจับตาดู
ส่วนใครที่ไม่ได้มารับบัตรหรือมาแล้วไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ รอชมภาพประทับใจได้แบบเต็มอิ่มทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ในวันพฤหัสบดีที่ แปด มิถุนายนนี้ ตั้งแต่ สองทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
นี่นะคะ ปีนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเมื่อสักครู่นี้มีแฟนพันธุ์แท้นะแฟนใน
ครับ
Entertain Award ของเราเนี่ยที่สัมภาษณ์ไปนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
บอกว่าเขาอยากจะตั้งใจมาดูโชว์เปิดของเรา แน่นอนนะคะว่าปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนค่ะ เพราะว่าครบ สิบ ปีของ Nine Entertain Award และเราจัดขึ้นในธีมความสุขพระราชทานด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เพลงโชว์ของเราในปีนี้นะคะด้วยหัวใจของเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
จะต้องยิ่งใหญ่แน่นอนรอติดตามชมกันได้
ใช่แล้วครับวันที่แปดมิถุนายนนี้วันพฤหัสหน้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับใครที่ได้บัตรไปยินดีด้วยขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้อุตส่าห์กระตือรือร้นกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนกลางคืน
นะคะ อืม บางคนมาตั้งแต่ห้าทุ่มของเมื่อวานเนี้ย
สุดยอดยกนิ้วให้เลยปรบมือให้นะแต่ใครพลาดไปไม่เป็นไรครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะถ่ายทอดส่งตรงจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับสองทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปทางช่องเก้า
รอจนถึงหกโมงเออ อืม ค่ะ
เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะครับ
ติดตามชมกันได้ค่ะอ่ะ วันนี้